สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ AMT รถบรรทุกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารีวิวเป็น 10 ล้อดั้ม360 แรงนะคะ Deca FXZ นะคะ ตัวนี้จะมาในสเปคปี 57 360 แรงนะคะ สเปคกระบะนะคะ จะอยู่ที่6เมตร20 นะคะ สูงอยู่เมตร80 ค่ะ ตัวรถนะคะ หนักอยู่ 12 ตัน 400 นะคะ สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาแอดมินมาดูช่วงล่างแล้วก็ตัวภายในคัสซีก่อนนะคะ ตัวนี้สะใจสายลุยสายแบกแน่นอนกระบอกดำใหญ่มากเลยนะคะคัสซีสวยๆเลยนะคะรถสวยๆแห้งๆนะคะ กระทงเต็มๆรถต่อกระบะมาจากอู่ สหกิจนะคะหนองแคค่ะ สวยๆเลยนะคะ พื้นเต็มๆฝาท้ายไม่มีรอยขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ สวยๆเลยนะ ฝาท้ายเต็มนะคะ แถมมีระบบลากลูกด้วยนะคะแอดมิน นี่ระบบลากลูกนะ วิ่งลากลูกได้ แม่เดี่ยวก็ได้ลากลูกก็ได้นะคะรถพร้อมใช้งานเลย สวยๆเลยนะคะ พื้นเต็มนะคะ พื้นเต็ม แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชม ภายในห้องเก๋งนะคะ เดี๋ยวพาแอดมินพาไปดูภายในห้องเก๋งกันนะคะ เดี๋ยวตามมา ห้องเก๋งนะคะเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ อุปกรณ์เดิมเกียร์เดิมนะคะ วิทยุอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อยู่ครบนะคะรถวิ่งไปประมาณ 550,000นะคะ ถือว่าวิ่งตามปีการใช้งานนะคะ ถ้าเทียบกับปีใช้งานถือว่าวิ่งน้อยอยู่นะคะรถดูแลถึงนะคะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ พร้อมลุยงานเลยนะคะ ก็พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจตัวรถนะคะ ที่สเปคจี๊ดๆสเปคหนักๆแบบนี้นะคะ สนใจก็ติดต่อตามข้อมูลลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรารองรับบริการทั้งรูปแบบเงินสดและก็จัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าต้องการลูกเพิ่มสามารถติดต่อเข้ามาที่แอดมินได้นะคะ เรามีบริการรองรับทั้งเป็นแม่เดี่ยวนะคะ แล้วก็มีครบเซ็ตรถพ่วงเลยนะคะ ยังไงเราก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ AMT รถบรรทุกค่ะ สวัสดีค่ะ